ก็ไม่ได้เลย มีน้ำ
ตรงไหน
ไปแรก เออนะที่ปากโคนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับพามาล่องแก่งนะครับจาก
ฝ่ามือนะ
ลำน้ำอุ้มผางและลำน้ำแม่กลองครับซึ่งมันจบกันนะครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
เรามาอยู่ที่อุ้มผางนะครับ เป็น ล่องแก่งจาก มันจะมี ลำน้ำอุ้มผางมันจบกับลำน้ำแม่กลองนะครับแล้วก็เราก็จะล่องไปขึ้นที่ ผาเลือดนะครับผาเลือดอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ <laughs> เดี๋ยวก็คงได้เจอนะครับแต่ว่าตอนนี้ให้ดูบรรยากาศ ของ ลำน้ำว่าเชี่ยวหรือแรงขนาดไหนนะครับก็เป็นการล่องเรือไปได้เรื่อยๆนะครับก็มี ข้างๆก็จะมีดอกไม้มี หญ้ามีอะไรให้ดู
ลืมมาบวกมาเสียท่าเลย
นะครับ ก็
อยู่ในกระเป๋า
นะครับ ก็มีสมาชิกในลำเรือก็มีอยู่6ท่านนะครับที่ จะพาเราเดินทางไป สู่จุดหมายปลายทางที่ผาเลือดนะครับชื่ออาจจะน่ากลัวนะครับนี่ครับบรรยากาศบนลำเรือก็ค่อนข้างคึกคักนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเขาทั้งนั้นนะครับไม่ค่อย
ตามมา
มาน้ำ <laughs> หรือไม่ก็เด็กทะเลไปเลยนะครับ ครับนั่นคือบรรยากาศบนตลิ่งนะครับซึ่งตอนนี้กำลังรอ
เขาเรียกเด็กของเขาใช่ไหม
สมาชิกมาพร้อมๆกันนะครับเรือให้เรือมา พร้อมๆกันแล้วเราจะได้ออกพร้อมๆกันนะครับ
อ๋อมันต้องมีน้ำอยู่ในนี้เหรอ
ครับเพื่อความ balance ของเรือ
ครับ เทคนิค ของการล่องเรือผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ จากน้องครับจากนี้ไปไกลไหมครับถึงผาเลือด
ก็ประมาณ2 ถึง 3 ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมง แล้วเราจะไปได้ความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่า
อ๋อประมาณ5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันก็เร็วมั่งไม่เร็วมั่ง
ครับถ้าอย่างนี้พี่เอก็ว่ายตามได้ครับ ถ้าความเร็วระดับนี้นะครับ
อ้าว
เพราะว่าพี่เอเนี่ย
คนแกร่งคนแกร่งมันต้องเด็ก
ครับ
เร็วกว่า
เขา เออนันตนาคราชอยู่นะ
ครับ
ว่ายน้ำเก่ง
แล้วน้องครับจากผาเลือดนี่เรามีต่อไปที่ไหนหรือเปล่าหรือสุดสิ้นสุดที่นั่นเลยครับ
ถ้าล่องเรือก็ยังมีต่อครับแต่ถ้าเข้าน้ำตกก็นั่งรถต่อครับ
อ๋อต่อไปอีกไกลไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือแล้วมัน
ไปอีก 10 กว่ากิโลครับ
เราไปทีลอซู
ขึ้นรถอีก
อ๋อครับคือวันนี้แล้วนะครับหลังจากขึ้นที่ผาเลือดแล้วเรามีจุดหมายปลายทางที่น้ำตกทีลอซูนะครับก็จะไปต่อด้วยการนั่งรถ อีกประมาณ10 กิโลเมตรนะครับเพื่อไปดูน้ำตกทีลอซูนะครับตอนนี้ก็สมาชิกอีกหลายลำนะครับก็
โอ
นี่ครั้บก็
ลำนี้ไปไวเว้ย
มีหลายลำที่ก็
หลบพลาดแล้วเนี่ยไม่ได้เอาหมวก
ออกไปก่อนหน้านี้แล้วครับ
พลาดมากอ่ะ
ก็สนุกสนานนะครับจากคนนะฮะ
โอ
โอ้ครั้บ นี่คือบรรยากาศนะครับของการ ก็เป็นธรรมดาของคนกรุงนะครับไม่ค่อยเจอน้ำ <laughs> น้ำที่เป็นลำธารแบบนี้ส่วนใหญ่จะไปอาบที่อื่นนะครับ
อาบในอ่างครับแคบ
ครับ น้องครับแล้วเรือล่องเรือแบบนี้ยากไหมครับ
กลับแล้วกลับแล้ว
ไม่ยากเลยครับพายไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเลยไป
ครับนั่นก็คือบรรยากาศของ การล่องเรือของข้างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ผมหลั่งรอบโลกนะครับพามาให้ดูเผื่อท่านนักท่องเที่ยวหรือใครสนใจนะครับก็มาได้ที่อุ้มผางนะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่คนที่มาอุ้มผางแล้ว ต้องมาล่องเรือนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
บอกให้เรารอแล้วไม่รอเราเลย ยังไงวันนี้ผม
เดี๋ยวเราก็แซงครับ
โอ้ใช่ แซงเลยครับแซง เห็นน้อง
พวกเราชอบความเร็ว ถามคนหน้ายังบอก
ครับก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดในการมาอุ้มผาง นะครับ ครับ วันนี้ผม
เราขับรถดี
ครับ ผมก็
แค่ไม่ตามใครและไม่ให้ใครแซง
ก็ผมหลั่งรอบโลกก็จะพาไปเที่ยวเรื่อยๆครับในที่ที่อันซีนและที่ที่ใครไม่ค่อยได้ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ของ ลำน้ำแม่กลองนะครับ ชื่ออาจจะเหมือนแถวแถวนครปฐมหรือแถวนครชัยศรี แถวสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับแต่ว่านี้ก็แต่ว่าอยู่ที่อุ้มผางจังหวัดตากนะครับ
อันนี้เป็นต้นน้ำของแม่กลอง
ต้นน้ำอ่ะ
ต้นน้ำเลยต้นน้ำของแม่น้ำแม่กลอง
คือเป็นต้นน้ำที่ลำน้ำอุ้มผางกับ ลำน้ำ
เพราะว่ามันจะไหลไป
แม่กลองไหลมาบรรจบกัน
เขื่อนศรีนครินทร์ แล้วก็ไปแยกมันจะมีช่วงหนึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นแม่น้ำลาดลี แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นแม่กลองอีกรอบ อันนี้คือต้นน้ำ
ครับ เป็นต้นน้ำของแม่กลองนะครับ
ตรงนั้นเป็นแก่งเหรอ
ตรงนี้อาจจะเป็นน้ำวนใต้ดินครับ เพิ่งวนมาบนดิน
แต่ให้คุณแม่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
เดี๋ยวส่งไลน์ไปให้นะครับ
ติดตามได้นะครับทาง YouTube หรั่งรอบโลกนะครับติดตามได้นะครับ
นี่กล้องของเรือลำเรานี่กันน้ำด้วยนะ
ครับผมก็ให้ดูบรรยากาศในการล่องเรือไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าจะพูดเยอะเดี๋ยวผิดครับ
เดี๋ยวเลยนะ
เดี๋ยวผิด
เคยผิดไหม
มีผิดเยอะครับผิดเยอะ แต่ถ้าลำน้ำกองกับอุ้มผางนี่ไม่ผิดแน่นอนครับ
มีผู้ชมไลน์มาบ่อยๆครับมั่วดิจาน มั่วดิครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มั่วดิครับ
มั่วครับ แต่ถ้าตรงของช่องผมนี่คือมั่วครับ
ผมเลย จะพูดให้น้อยๆครับได้ดูภาพอย่างเดียวครับ
ครับ ขอให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบรรยายเยอะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะ บอกว่าเอ้ย
ถามว่ามั่ว
มั่วครับเพราะว่าผู้ชมที่อยู่อุ้ม
ให้ภาพมาเล่าเรื่อง
ครับภาพเล่าเรื่องนะครับเพราะว่าบรรยากาศน่าจะสนุกกว่านะครับ
ให้ภาพมาเล่าเรื่องฟังดูดีหน่อย
นี่เราก็จะล่องไปเรื่อยๆนะครับ
แต่จริงๆแล้วผมไม่รู้ข้อมูลนะ
เห็นน้องผู้พายเรือบอกว่าอีกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางที่ผาเลือดนะครับ ในช่วงนี้ผมก็จะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะลอด ชะง่อนผานะครับซึ่งก็ เป็นอะไรที่สวยงามนะครับอันซีนนะครับโอเค นะครับ
น้องเดี๋ยวมันจะมีช่วงตื่นเต้นวิดวิวไหมเนี่ย
เนี่ยตื่นเต้นสุดก็คือตรงนี้
มีไหม
<laughs> คือตรงนี้ต้องก้มหัวให้ดีนะครับถ้าก้มไม่ดีเดี๋ยวจะไปชนหินเขาหักนะครับครับระวังหน่อยนะครับ ท่านผู้โดยสาร ครับนี่ก็เป็นชะง่อนผาครับที่เรา พายผ่านมานะครับ
นี่มันน่าดำน้ำยิงปลานะเนี่ย
ครับ
ดูพูด
ครับ ก็ มันก็ความสวยงามก็ทำให้จินตนาการไปต่างๆนะครับแล้วแต่คน นะครับ นานๆเราจะมีโอกาสได้มาล่องแก่งที่มีธรรมชาติอันยังอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นโค้งน้ำนะครับ
ให้เราเบอร์หนึ่งเราต้องไม่ตามใคร
อ๋อนี่ก็จะข้างหน้าก็จะเป็นชะง่อนผานะครับเป็นชะง่อนผาสูง
ผาโวครับ
ชื่อว่าผาโหวครับที่มันโหวว่ามีรูอยู่ตรงกลางก็คล้ายๆเหมือนถ้ำ เหมือน
ตอนนี้หนุมานเอาคานเสียบแล้วแบกเหาะมาแล้วหลุดกลางทาง ตอนไปทำถนนยึดกรุงลงกา
เออ
ก็เลยหลุดจากคานออกมาก็เลยเป็นช่องคานสอดไว้
ครับ
มั่วครับมั่วครับ
ก็แล้วแต่จินตนาการนะเพราะว่า ธรรมชาติได้สรรสร้างมาแล้วนะครับแล้วแต่จิตรกรหรือว่าคนที่มีความรู้จินตนาการสูงๆจะจินตนาการกันไปนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เรามองเป็นศิลปะและความสวยงามนี่ครับตรงกลางลำน้ำก็จะมีชะง่อนหินนะครับนี่ต้องใช้ความชำนาญพิเศษนะครับ นี่ครับ คนที่พายเรือเขาก็จะรู้ว่าตรงไหนควรหลบตรงไหนควร จะไปนะครับ
น้ำตกสายลุง
อีกไกลไหมครับน้ำตกสายลุง กี่นาทีถึงครับ อ๋อครับ
เพราะว่า สายลุงมันจะลงตอน9 โมงมั้ง
ครับ ก็เดี๋ยวผมคงรายงานให้ดูความสวยงามของลำน้ำเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้ว เดี๋ยวพอถึงที่ที่สวยๆงามๆกว่านี้ เดี๋ยวก็จะกลับมา นำภาพสวยๆกลับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ